ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องเล่าทอล์กวันนี้เรามีเรื่องของบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากโดยเฉพาะในบ้านเราช่วงที่ผ่านมานี่แหละครับพลโทหญิงมาลีโสเจียตา ท่านเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา
ใช่เลยค่ะ ชื่อนี้แบบคนไทยน่าจะคุ้มหูกันดีมากๆ โดยเฉพาะตอนที่มีสถานการณ์ตึงเครียดแถวแถวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 68 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ บทบาทของเธอในฐานะโฆษกนี่ต้องบอกว่าโดดเด่นมากจริง ๆ นะคะ เหมือนเป็นเสียงหลักเลยที่สื่อสารจุดยืนฝั่งกัมพูชาออกมา
จริงครับ แล้วพอเราไปดูประวัติเนี่ย โอ้โห ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ทราบมาว่าพลโทหญิงมาลีโสเจียตา หรือถ้าชื่อกัมพูชาก็คือ สุชาตาใช่ไหมครับ
ค่ะ สุชาตา
เกิด 28 พฤศจิกายน ปี 2526 ตอนนี้ก็อายุ 42 ปีแล้ว แล้วก็เป็นคนจังหวัดกำปงจามที่นี่ ที่นี่คือบ้านเกิดเดียวกับสมเด็จฮุนเซนด้วย อันนี้มันมีความเชื่อมโยงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ คือไม่ใช่แค่เกิดที่เดียวกันนะคะ แต่ว่ามีความผูกพันกับครอบครัวฮุนเซนมาตั้งแต่เด็กๆเลย มีข้อมูลบอกว่าคุณบุญราณีภรรยาของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยค่ะ ท่านรับอุปการะเหมือนกับเอ็นดูเหมือนลูกสาวแท้ๆเลย เพราะว่าอายุเท่ากับคุณฮุนมาลีลูกสาวคนเล็กของท่านพอดีเป๊ะ
โอ้อย่างกับเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลยนะครับเนี่ย และยังได้ยินมาอีกว่าคุณฮุนมานา ลูกสาวคนโตของฮุนเซนเป็นคนเห็นแววแล้วก็ชักชวนให้เข้าวงการบันเทิงด้วยเหรอครับ เห็นว่าเก่งทั้งเต้นทั้งร้องเพลง
ถูกต้องค่ะ ก็เคยมีช่วงหนึ่งที่เธอเข้าไปคลุกคลีในวงการบันเทิง แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางหลักๆ ของเธอเนี่ยจะถูกวางไว้ในแวดวงการเมืองแล้วก็ราชการมากกว่า โดยเฉพาะความเชื่อมโยงกับตระกูลฮุนนี่ชัดเจนมากค่ะ เริ่มจากการทำงานใกล้ชิดกับคุณฮุนมานีที่เป็นลูกชายคนเล็กนะคะ ซึ่งท่านดูแลงานด้านกิจกรรมเยาวชน แล้วก็สตรีให้กับพรรค CPP
พรรค CPP พรรคประชาชนกัมพูชานี่คือพรรคหลักของรัฐบาลกัมพูชาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพรรคหลักเลย
แล้วการทำงานตรงนั้นมันส่งผลต่อเส้นทางของเธอยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือพรรค CPP เนี่ยเป็นพรรครัฐบาลหลัก การทำงานกับคุณฮุนมานีก็เหมือนเป็นการปูทางนะคะ เข้าสู่เครือข่ายอำนาจเลย เธอใช้ทักษะการสื่อสาร บุคลิกภาพอะไรพวกเนี้ย ดึงดูดคนรุ่นใหม่ๆ ให้เข้ามาร่วมกิจกรรมพรรคได้เยอะมากทำให้หลายคนมองว่าเธอเติบโตมาภายใต้การสนับสนุน หรืออาจจะเรียกว่าการชี้นำจากตระกูลฮุน โดยเฉพาะคุณฮุนมานานาที่มีอิทธิพลสูงมากๆ ในแวดวงสื่อแล้วก็ธุรกิจบันเทิงค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้เริ่มจากสายทหารโดยตรง แต่มาจากงานพลเรือน กิจกรรมการเมืองมาก่อน แล้วเส้นทางราชการจริง ๆ ของเธอเริ่มต้นยังไงครับ
เธอเริ่มจากการเป็นข้าราชการพลเรือนค่ะที่กระทรวงกิจการสตรีตั้งแต่ปี 2549 นู่นเลยนะคะ แล้วก็มีบทบาทในองค์กรเยาวชน อย่างเช่นสภาเด็กแห่งชาติกัมพูชา แล้วก็เป็นถึงกรรมการกลางของสหภาพสหพันธ์เยาวชนกัมพูชาหรือ UYFC ซึ่งองค์กรนี้ก็เป็นองค์กรเยาวชนใหญ่ที่ใกล้ชิดกับพรรค CPP มากๆ รวมถึงเคยมีตำแหน่งในคณะทำงานสนับสนุนมูลนิธิของพรรค CPP ในเขตอังกอร์ทอมที่เสียมราฐด้วยค่ะ
โอ้ดูเหมือนจะมีบทบาทในองค์กรที่เกี่ยวกับพรรคเกี่ยวกับเยาวชนเยอะมากนะครับ แล้ว ก้าวเข้ามาในแวดวงความมั่นคงหรือกระทรวงกลาโหมได้ยังไงครับ ตรงนี้ดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมาก
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ น่าจะอยู่ช่วงหลังปี 2018 นะคะ ตอนนั้นเธอไปทำงานเป็นเลขานุการส่วนตัวให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเสียมราฐ ซึ่งก็คือคุณเตียเซฮา ลูกชายของพลเอกเตียบัน รัฐมนตรีกลาโหมคนก่อนนะคะ พอมาถึงปี 2566 หลังการเลือกตั้งใหญ่ แล้วก็มีการเปลี่ยนผ่านอำนาจในกัมพูชา คุณเตียเซฮาก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปด้วยเลย
อ๋อ เข้าใจเส้นทางแล้วครับ คือตามเจ้านายเดิมมานี่เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เธอก็ติดตามคุณเตียเซฮามาที่กระทรวงกลาโหม รับตำแหน่งเป็นเลขาธิการประจำตัวรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็คือคุณเตียเซฮานะคะ และที่สำคัญมากๆ คือ ควบตำแหน่งโฆษกกระทรวงกลาโหมไปด้วยเลย ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่ทำให้บทบาทของเธอชัดเจนมากๆในสายตาคนภายนอก
แล้วก็มาถึงเรื่องที่ฮือฮากันมากเลย คือการได้รับพระราชทานยศพลโทหญิง ในปี 2566 นี่แหละครับ ถือว่าเร็วมากแล้วก็เป็นตำแหน่งที่สูงมากๆสำหรับทหารหญิงในกัมพูชาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การได้ยศพลโทหญิงนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะมากในกัมพูชา เพราะมีนายทหารหญิงน้อยคนมากๆ ที่จะขึ้นมาถึงยศระดับนี้ได้ มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงสถานะ แล้วก็ความสำคัญของเธอในโครงสร้างอำนาจใหม่ ภายใต้การนำของฮุนมาเนตแล้วก็การสนับสนุนจากสายของเตียเซหะด้วยค่ะ ปัจจุบันนอกจากโฆษกแล้วเธอยังมีตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการแห่งรัฐด้วยนะคะ
ครับ จากประวัติแล้วก็เส้นทางที่ค่อนข้างจะผูกพันกับการเมือง ผู้มีอำนาจมาสู่ตำแหน่งโฆษกกระทรวงกลาโหม ทีนี้เรามาคุยถึงบทบาทที่ทำให้คนไทยรู้จักเธอจริง ๆ จังๆ ดีกว่าครับ คือตอนที่ทำหน้าที่แถลงข่าวช่วงวิกฤตชายแดนกรกฎาคม 2568
ค่ะ ในฐานะโฆษกหน้าที่หลักๆ เลยก็คือ สื่อสารจุดยืนของกระทรวงกลาโหม แล้วก็รัฐบาลกัมพูชาออกมาให้ชัดเจนที่สุด โดยเฉพาะในประเด็นที่มันอ่อนไหวอย่างเรื่องความมั่นคงชายแดน แล้วเธอก็ สื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีด้วยนะคะทำให้มีบทบาทสำคัญเลยในการแถลงต่อสื่อต่างประเทศ แต่ว่าประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือเนื้อหาที่เธอแถลงออกมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันสวนทางกับข้อมูลที่ทางฝั่งไทยเรายืนยันแบบ
สวนท่าเอยลาเรื่องเลย
ใช่ค่ะ แบบคนละเรื่องเลย
สวนทางแบบไหนบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างที่มันชัดๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
มีหลายเรื่องเลยค่ะที่ขัดแย้งกันแบบชัดเจนมาก อย่างเรื่องข้อตกลงหยุดยิงนะคะ เธอออกมาแถลงเลยว่า มีการหยุดยิงโดยสมบูรณ์แล้ว ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม บอกว่าไม่มีเสียงปืนตามแนวชายแดนอีกต่อไป แต่ทางกองทัพไทยเราก็ออกมาตอบโต้ทันทีเลยค่ะ ว่าไม่เป็นความจริงเลย ฝ่ายกัมพูชายังคงยิงเข้ามาในเขตไทยในหลาย ๆ พื้นที่ หลังเวลาหยุดยิงที่ตกลงกันไว้ แล้วก็ยืนยันว่ามีหลักฐานการละเมิดข้อตกลงด้วย
ที่เป็นการกล่าวหาฝั่งไทยโดยตรงเลย
มีค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างแรงด้วย อย่างเช่น การกล่าวหาว่าทหารไทย ยิงกระสุนปืนใหญ่ข้ามไปตกในฝั่งประเทศลาวทำให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินของประชาชนชาวลาว ซึ่งทางฝ่ายไทยก็ปฏิเสธไปนะคะ
อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่เหมือนจะมีที่แรงกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่เป็นประเด็นใหญ่มากๆเลย คือการกล่าวหาว่าฝ่ายไทยใช้อาวุธเคมีในการสู้รบ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าร้ายแรงมากนะคะ ในระดับสากลเลย แต่ว่าต่อมาก็มีข้อมูลออกมานะคะว่าประเด็นอาวุธเคมีเนี่ยเป็นข่าวปลอมเป็น fake news ที่ถูกปล่อยออกมาในช่วงนั้นพอดี
โอ้กล่าวหากันรุนแรงขนาดนั้นเลย แล้วมีการอ้างชัยชนะอะไรทำนองนั้นด้วยไหมครับ
มีสิคะ มีการแถลงอ้างว่ากองทัพกัมพูชาประสบความสำเร็จ สามารถขับไล่ผู้รุกราน ซึ่งในบริบทนั้นก็หมายถึงทหารไทย ออกจากพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมได้ตั้งแต่วันแรก ๆ ของการปะทะเลยค่ะ
ฟังดูแล้วแต่ละเรื่องที่แถลงออกมานี่คือ แข็งกร้าวมาก แล้วก็ขัดแย้งกับข้อมูลที่เรารับรู้จากฝั่งไทยมากๆเลยนะครับ แล้วทางกองทัพไทยเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ กับคำแถลงเหล่านี้
ทางกองทัพไทยก็ออกมาตอบโต้แทบจะทุกครั้งเลยค่ะ ก็คือชี้แจงข้อเท็จจริงในมุมของไทย ปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆ อย่างชัดเจน แล้วก็ระบุว่าข้อมูลที่พลโทหญิงมาลีโสเจียตานำเสนอออกมานั้นน่ะ มันเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง มันขาดหลักฐานยืนยัน หรือว่าเป็นข้อมูลเท็จหรือ fake news ไปเลย
อือหือกลายเป็นเหมือนสงครามน้ำลาย หรือการตอบโต้กันไปมาระหว่างโฆษกของสองฝั่งผ่านสื่อเลยนะครับเนี่ย
ลักษณะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ทั้งฝั่งไทยมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือการทำสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือที่เรียกว่า information warfare อย่างหนึ่ง คือไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลเฉยๆ แต่เป็นการพยายามสร้างเรื่องราวหรือ narrative ขึ้นมา เพื่อหวังผลทางจิตวิทยา หวังผลต่อความเข้าใจของประชาชนทั้งในประเทศตัวเอง แล้วก็ในระดับนานาชาติด้วย อาจจะเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจหรือสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของฝั่งตัวเอง อะไรแบบนั้นค่ะ
เห็นว่ามีการใช้คำค่อนข้างแรงในการตอบโต้ด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่เห็นตามข่าว
ใช่ค่ะ มีการใช้คำอย่าง สร้างภาพลวงโลก หรือพยายามปั้นโลกปลอม จากฝั่งไทย เพื่อจะสื่อสารว่าข้อมูลที่พลโทหญิงมาลีโสเจียตาแถลงอ่ะ มันห่างไกลจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นหน้างานมากๆ จนสื่อบางแห่งถึงกับเปรียบเปรยเลยนะคะว่าเหมือนฟังเรื่องราวจากคนละโลกกันเลยทีเดียว
ครับ ซึ่งผลจากการแถลงข่าวที่มันดุเดือด แล้วก็ขัดแย้งกันแบบนี้ก็เลยทำให้ชื่อของพลโทหญิงมาลีโสเจตากลายเป็นที่รู้จักแล้วก็ ถูกจับตามองอย่างมากในสังคมไทยไปโดยปริยายเลย
ถูกต้องค่ะ กลายเป็นบุคคลที่คนไทยให้ความสนใจสูงมากว่า เอ๊ะ เธอจะออกมาพูดอะไรต่อไป จะมีข้อมูลอะไรที่มันขัดแย้งกับฝั่งไทยอีกหรือเปล่า
ครับ นอกจากบทบาทในฐานะโฆษกที่เป็นประเด็นหลักแล้ว ก็ยังมีเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับตัวเธอที่คนพูดถึงกันในโซเชียลมีเดียด้วยใช่ไหมครับ อย่างเช่นข่าวลือว่าเคยเป็นนักร้องมาก่อนอะไรแบบนี้
ค่ะ มีคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าหน้าตาเธอไปคล้ายกับอดีตนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปของกัมพูชา ชื่อตาตาจากค่าย Sunday Production ซึ่งค่ายนี้ก็เคยมีประเด็นเรื่องเพลงไปคล้ายๆกับวง 2NE1 ของเกาหลีใต้ด้วยนะคะ แต่พอไปดูข้อมูล เทียบอายุ เทียบรูปภาพเก่าๆแล้ว ส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นว่าไม่น่าจะใช่คนเดียวกันนะคะ น่าจะเป็นคนละคนกันมากกว่า
อ๋อ ครับผม อีกเรื่องที่เห็นผ่านตาเหมือนกันคือประเด็นเรื่องภาพตัดต่อหรือภาพที่สร้างจาก AI ที่พยายามจะสื่อว่า เธอมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซนในเชิงชู้สาว อันนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
เรื่องนี้ก็มีอยู่จริงค่ะ มีการเผยแพร่ภาพทำนองนั้นในโลกออนไลน์ ซึ่งตัวเธอเองก็ต้องออกมาปฏิเสธข่าวลือพวกนี้เหมือนกัน แล้วก็ขอให้หยุดแชร์ภาพเหล่านั้นด้วย เรื่องนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่สะท้อนให้เห็นสภาพแวดล้อมที่เธอทำงานอยู่ที่แบบมีการใช้ข้อมูลเท็จหรือสร้างเรื่องโจมตีกันเป็นปกติเลยในสงครามข้อมูลข่าวสาร แต่ว่าในการคุยของเราวันนี้ เราคงเน้นไปที่บทบาทหน้าที่แล้วก็คำแถลงของเธอที่มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นหลักนะคะ
แน่นอนครับ โฟกัสที่บทบาทของเธอ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ คือเคยเห็นข่าวว่าเธอเคยทำความดีบริจาคเงินเดือนช่วยเหลือช่วงโควิด -19 ด้วย
ใช่ค่ะ มีข้อมูลว่าในปี 2563 ช่วงที่โควิดระบาดหนักๆ เธอก็ได้บริจาคเงินเดือนของตัวเองเป็นเวลา 6 เดือนเลยนะคะ เพื่อสมทบทุนช่วยเหลือรัฐบาลในการรับมือกับสถานการณ์นั้นด้วย ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเธอนอกเหนือจากบทบาทโฆษกที่เราเห็นกันบ่อยๆ ค่ะ
ครับผม ก็นับว่าเป็นบุคคลที่มีหลายมิติ แล้วก็มีบทบาทที่น่าจับตามองจริง ๆ นะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันของภูมิภาคนี้
สรุปแล้วนะคะพลโทหญิงมาลีโสเจียตาเนี่ย คือบุคคลสำคัญอย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ ในฐานะผู้ที่มีอิทธิพลต่อการรับรู้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ผ่านตำแหน่งโฆษกกระทรวงกลาโหม เธอเป็นเหมือนกระบอกเสียงหลัก ที่นำเสนอข้อมูลแล้วก็มุมมองจากฝั่งกัมพูชาออกมา
ขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงเลย กับข้อมูลที่ฝ่ายไทยยืนยัน แล้วก็ถูกฝ่ายไทยระบุว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เป็นการบิดเบือน หรือเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้กันทางข้อมูลข่าวสาร
ถูกต้องค่ะ ประกอบกับประวัติส่วนตัวที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ จากเด็กสาวที่ใกล้ชิดครอบครัวผู้นำไต่เต้าผ่านงานการเมือง งานราชการ จนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นนายทหารหญิงยศพลโท แล้วก็มีบทบาทเป็นโฆษกในสถานการณ์สำคัญสำคัญทำให้เธอเป็นที่รู้จัก ถูกจับตา แล้วก็แน่นอนว่าต้องเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะจากมุมมองในประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ
ครับ เรื่องราวของพลโทหญิงมาลีโสเจียตา ที่เรานำมาคุยกันในวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนในประเด็นสำคัญสำคัญแล้วนะครับ ทั้งประวัติเส้นทางอาชีพ แล้วก็บทบาทโฆษกที่สร้างความฮือฮาในช่วงที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ